เป็นกระแสที่น่าสนใจอีกครั้งนะครับ เมื่อบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Microstrategy ผู้นำด้านการป้ายยาบิตคอยน์ระดับโลกนะครับ ซึ่งนำโดย Michael Saylor นะครับ ที่กระตือรือร้นในการเชียร์ว่าเหรียญนี้มันดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ ก็ได้มีการเทขายบิตคอยน์เป็นครั้งแรกนะฮะ คือตั้งแต่ประมาณพฤศจิกายนเนี่ยถึงประมาณก่อนคริสต์มาสนะครับ ก็ซื้อไปประมาณ เกือบ 2,400 เหรียญ หมายถึงว่าเหรียญ BTC นะฮะ ซึ่งไอตอนที่เขาขายนะฮะ คือตอนที่ซื้อเนี่ยมันมูลค่าเฉลี่ยประมาณ 17,000 นะครับ 17,000 ดอลลาร์นะครับ ตอนขายเนี่ยประมาณ 16,000 ดอลลาร์นะครับ แสดงว่าก็ขาดทุนนั่นเอง ขาดทุนไปประมาณ 700,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ พอนักข่าวไปสัมภาษณ์นะครับ ทางบริษัทเนี่ย Microstrategy เขาก็บอกว่า มันเป็นกลยุทธ์ในการที่จะ ได้ประโยชน์ทางภาษี เขาบอกว่าการได้กำไรเยอะเนี่ยบางทีมันเสียภาษีเยอะนะฮะเขาก็เลยต้องเขาเรียกว่า เทรดแบบขาดทุนให้ภาษีเนี่ยมันลดลงนั่นเอง เพราะว่าหลังจากนั้น2วันนะครับ ทางบริษัท Microstrategy ก็ซื้อคืน เขาก็ยังยืนยันอีกครั้งถึงความเชื่อมั่นใน Bitcoin หรือ BTC เนี่ยว่าบริษัทเนี่ยยังถือยาวๆนะครับ แต่อันนี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางภาษีนะครับ ใครที่มีความรู้เรื่องภาษีก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับ หรือใครคิดว่า Microstrategy เนี่ย เริ่มไม่มั่นใจใน Bitcoin แล้วนะฮะ ก็ลองฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับ อย่าลืมติดตาม Creative Rich คิดสร้างเงินกับผมโยชินะครับ